ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาวพีอาร์ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายนถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2566 ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ นายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าเตรียมยื่นฟ้องกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมและโรงพยาบาลตำรวจต่อศาลปกครองกรณีกระทำการและใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือมีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมจากการอนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรรักษาตัวนอกเรือนจำในโรงพยาบาลตำรวจมานานกว่า100วันโดยไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พุทธศักราช 2560 ค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับกรณีที่องค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้ยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อขอให้ตรวจสอบและสั่งให้กรุงเทพมหานครการไฟฟ้านครหลวงและรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยแก้ไขปัญหาการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนจากการรื้อท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงที่ตั้งสถานีควบคุมอยู่บนฟุตบาทกีดขวางทางเดินเท้าหรือการก่อสร้างบันไดขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้าบางสถานีที่ใช้พื้นที่เต็มฟุตบาทเหลือช่องทางให้คนเดินเท้าเดินได้ไม่ถึง1เมตรซึ่งเป็นอุปสรรคต่อคนใช้ทางเท้าและผู้พิการที่ไม่สามารถเข็นรถวีลแชร์ผ่านได้ค่ะ ด้วยเหตุนี้องค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงมาร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้ดำเนินการตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่และสั่งการไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นภายใน30วันหากไม่ดำเนินการก็ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเรื่องต่อศาลปกครองเพื่อวินิจฉัยว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่ต่อไปค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ